นะครับเราก็จะมาดูวิธีการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับซึ่งลูกค้าถ้าใช้นานไปก็อาจจะมีการเสื่อมสภาพหรือว่า หมดอายุการใช้งานนะครับแผ่นคลัตช์ก็จะหมดไปนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เรา ปลดสายพานออกนะครับจากตัวเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ ทำการ ขันน็อตเบอร์ 10นะครับที่เป็นตัวประกบกับฝาครอบแผ่นคลัตช์นะครับออกเลยน่าจะมีประมาณ3ตัวหรือ4ตัวนี่แหละนะครับขันออกหมดเลยนะครับ 3-4 ตัวนี้ขันออกไปเลยนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับดึงน็อตออกนะครับก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือเป็นฝาประกบ นะครับตรง รูที่เราจะขันน็อตนะครับเพื่อที่จะ ขันตัวแผ่นคลัตช์ออกมานะครับใช้ ตัวคีมล็อกนะครับ ขันอีกด้านหนึ่งก็ใช้กุญแจขันน็อต เพื่อที่จะเอาตัวแผ่นคลัตช์ออกมานะครับก็พอขันแล้วก็ทำการคลายน็อตออกมานะครับตามดังภาพเลยนะครับ ก็ดึงออกมานะครับตัวน็อตที่ได้ก็จะเป็นน็อตอยู่3ตัวก็จะมีตัวน็อตขันมีแหวนพวกนี้นะครับเราจะใช้ตัวเขาเรียกว่า3ขาตัวดูดนะครับเป็นตัวดึงแผ่นคลัตช์ออกมานะครับ แผ่นคลัตช์มาหรือถ้าใครมีตัว3ขาก็สามารถใช้เหล็กนะครับอีกใช้เหล็กในการที่กระเทาะนะครับให้แผ่นคลัตช์หลุดออกมาแต่ว่าเราต้องตีออกอีกจากฝั่งหนึ่งนะครับก็ตัวนี้นะครับดังภาพก็จะเป็นการใช้3ขาดึงแผ่นคลัตช์ออกมานะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับก็ดึงแผ่นคลัตช์ตัวที่เราต้องการเปลี่ยนออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพว่าแผ่นคลัตช์ที่ผ่านการใช้งานนะครับหรือว่าแผ่นคลัตช์ที่ใช้ไม่ได้จะเป็นสภาพยังไงนะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นคลัตช์ไหมนะครับก็คือเราอาจจะขันแน่นเกินไปหรือว่ามันเสื่อมโดยอายุการใช้งานของแผ่นคลัตช์นะครับก็จะเป็นลักษณะ ดำๆอย่างนี้นะครับประมาณนี้ เลยนะครับก็ ลองเช็คลูกปืนนะครับลูกปืน ตรง แกนคลัตช์นะครับ ว่ามันแตกหรือเปล่าถ้าเช็คมาประมาณนี้นะครับดูว่ามันประกบก็ใส่จระบีอะไรก็ได้ครับไปนิดนึงก็จะช่วย save เรื่องลูกปืนแตกนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับก็เอาเข้ากับไปที่เดิมนะครับใช้ได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้แต่ถ้าลูกปืนแตกก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเราสามารถเทียบลูกปืนตัวนี้กับร้านทั่วไปนะครับขายมีขายตามร้านทั่วไปนะครับตัวนี้เป็นแผ่นคลัตช์นะครับแผ่นคลัตช์จะมีอยู่2แบบนะครับที่ผมเอาให้ดูมันจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับเราก็เทียบดูว่าไอ้ตัวเก่าของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนเป็นแบบเล็กหรือเป็นแบบใหญ่เราก็ใช้ไม้บรรทัดทาบดูก็ได้นะครับแล้วก็โทรมาแจ้งทางเรานะครับ ตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ซึ่งแผ่นคลัตช์เราจะเป็นตัวแบบชนิดแผ่นเล็กนะครับแผ่นเล็กนะครับสำหรับคันนี้ก็เปลี่ยนเข้าไปตามภาพเลยนะครับหันด้านนี้ออกมานะครับดังภาพ นะครับหันออกมานะครับแล้วก็สวมแผ่นคลัตช์เข้าไปตามร่องของมันนะครับตามรูของมันก็ใส่เข้าไปเลยนะครับก็ใส่ฝาครอบคลัตช์นะครับแล้วก็ตอกครับใช้ค้อนนี่แหละครับตอกดันเข้าไปนะครับตอกดันเข้าไปแต่ว่าการตอกให้เราตอกเฉพาะตรงที่ผมวงกลมไว้เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าตอก ออกมากว่านี้มีโอกาสทำให้ฝาครอบคลัตช์แตกได้ก็แหวนที่ใช้ก็ตามรูปนี้นะครับใช้เข้าไปเลยนะครับก็ขันน็อตเข้าไปนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ก็มีแค่นี้เองนะครับแค่ดึงเข้าดึงออกแล้วก็ขันน็อตนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับก็ใส่ฝาครอบ นะครับแล้วก็ขันน็อตอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับพยายามเช็คน็อตทุกตัวให้แน่นอย่าพยายาม ให้ดินนะครับเข้าไปได้แผ่นคลัตช์มันจะเสียง่ายนะครับพวกดินพวกน้ำอะไรพวกนี้แหละครับแผ่นคลัตช์ก็จะเสียง่ายก็ใส่สายพานนะครับใส่สายพานเข้าไป นะครับ สองเส้นนะครับใส่ไปสองเส้น นี่ครับเป็นวิธีการใส่สายพานระวังมือนะครับตัวนี้ถ้ามือนี้ก็จะโดนมือได้พอใส่สายพานเสร็จเราก็มาตั้ง เขาเรียกว่าตั้งความห่างระหว่างแผ่นคลัตช์ก็คือตั้งเวลาตัวเป็นการคันโยกที่ในการปล่อยให้รถเดินหรือว่ารถหยุดนะครับเราต้องหมุนเกลียวตัวนี้นะครับที่ช่างเขาหมุนอยู่เนี่ยครับหมุนเกลียวเข้าไปนะครับเพื่อตั้งนะครับแล้วก็ลองเช็คดูว่ามันได้ระยะหรือเปล่านะครับก็เช็คอย่างนี้นะครับ ขันเข้าไปแล้วก็สวมเข้าไปนะครับสวมเข้าไปเลยนะครับ ก็ใส่ตัวสลักนะครับแล้วก็ลองเช็คดูนะครับถ้าดึงดูมันจะอยู่ในลักษณะดึงตึงนะครับถ้ามาระดับนี้ก็คือตึงนะครับแล้วก็ยกนะครับถ้าตั้งแล้วได้ลักษณะอย่างนี้ก็คือแผ่นคลัตช์ใช้โอเคแล้วก็ทดสอบเลยครับทดสอบการใช้รถว่ารถเบรกอยู่หรือเปล่ารถไม่แรงรถปั่นไม่เข้าประมาณนี้นะครับก็เหมือนเราเลียคลัตช์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับมันก็จะไม่แรงก็คือแผ่นคลัตช์หมดหรือว่าแผ่นคลัตช์เสื่อมนะครับก็ทดลองตัวปั่นนะครับเนี่ยนะครับถ้าแผ่นคลัตช์ไม่ดีมันก็จะปั่นไม่ได้หรือปั่นไม่แรงแล้วก็ทดสอบว่ามันปั่นได้หรือเปล่าก็ประมาณนี้นะครับเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ทั้งหมดนะครับ